สวัสดีค่ะ อันนี้เฟิร์นนะคะ ก็ผ่าตัดครบ หนึ่ง ปีแล้วค่ะ เป็นการผ่าตัดกระเพาะที่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนชีวิตมากเลยเนาะ ตั้งต้นนะคะ ก่อนที่จะผ่าครั้งแรกเลยอะก็คือ ร้อยยี่สิบสาม กิโล ร้อยยี่สิบสาม กิโลนี่คือได้มาโดยความตั้งใจแล้วกัน ตั้งใจที่จะกินเลย ทีเนี้ยแบบมันทำทุกอย่างแล้วมันมันเหนื่อยเนาะ มันเหนื่อย มันหอบ ก็ได้มารู้จักกับที่นี่ แล้วก็พบจากหมอครั้งแรกเนาะ หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จอะค่ะ แล้วก็ติดตามอาการกับหมอครั้งแรกเนี่ย ร้อยยี่สิบสาม ลงมาเหลือประมาณ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า ตอนนั้นถามว่ามันเร็วไหม เร็วนะสำหรับ สอง อาทิตย์อะค่ะ สิบสี่ วัน สิบสี่ วันเหลือ เก้าสิบเก้าอะ เราแบบโหโคตรตื่นเต้นเลยอะกลับมาเหลือเลขสองหลักภายในแบบ สามสี่ ปีอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันใจฟูเนาะ ก็ใช้ชีวิตปกติก็คือกินได้น้อยลง พอหลังจากนั้นมาจากที่น้ำหนักมัน เก้าสิบเก้า เนาะมันก็ลงมาเรื่อยๆ จากแบบเดือนนึงลงไป สิบ โลเงี้ยค่ะมันก็จะมีช่วงที่มันมันก็คงที่อะเนาะมันก็คงที่บ้างอะไรบ้าง จนมาแบบตอนเนี้ยที่มันครบปีนึงอะค่ะแล้วเราลองมาชั่งน้ำหนักดูอีกทีนึงอะน้ำหนักที่มันหายไปเลยอะนะ สามสิบเจ็ด โลภายในระยะเวลาปีนึงอะมันตื่นเต้นมากๆเลยนะ ที่มันตื่นเต้นกว่านั้นคือ สัดส่วนมันเปลี่ยนแปลง เอวจาก สี่สิบสี่ เหลือ สามสิบหก สะโพกจาก ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่อ่ะมันเหลือแค่ สี่สิบหก สี่สิบแปด มันเหมือนแบบกลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติอีกครั้ง โดยที่ไม่มีคำบูลลี่ มันโคตรรู้สึกดีเลยค่ะ ถ้าใครที่แบบคิดหรือลังเลที่จะผ่าเลิกลังเลค่ะ ผ่าเถอะอย่างน้อยอ่ะเราสวยขึ้น สุขภาพเราดีขึ้น ไม่ลองผ่าก็ไม่รู้มันบางอย่างมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นค่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็จะผ่าเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะถามตัวเองว่าทำไมถึงปล่อยให้ตัวเองอ่ะอ้วนและผ่าช้าแบบนี้